ก็กำลังจะเดินเข้าไปที่ Ponte Ponte Sant'Angelo นะครับ Ponte Sant'Angelo นะครับ เป็นสะพานข้ามแม่น้ำไทเบอร์นะครับ ก็จะมีรูปปั้นพวกนางฟ้านะครับ บางทีเขาเรียกเป็น Bridge of Angel นะครับ หรือว่าสะพานนางฟ้านะครับ สะพานนี้ ที่บอกว่าแม่น้ำไทเบอร์ไหนคือแม่น้ำไทเบอร์ นี่คือแม่น้ำไทเบอร์ครับ นี่ แม่น้ำไทเบอร์ แล้วก็เราอยู่บนสะพานข้ามแม่น้ำไทเบอร์ ข้างซ้ายกับขวาก็จะเป็นรูปปั้นนางฟ้านะครับ ตรงไปเรื่อยก็จะเจอปราสาทซันตันเจโล